สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับเราช่องบอเบียร์อีกเช่นเคยค่ะ โอ้โห วันนี้เสี่ยเบียร์ของเรานะคะ พามา พามาจัดรถ สอง เค ค่ะ เอฟ เอ็ม สอง เค นะคะ ดัม สิบล้อดัมนะคะ สภาพก็เดิมบางนะคะ ก็เดี๋ยวจะลากกลับ เพราะว่ามาสองคนนะคะ วันนี้เราไม่ได้เอาคนขับมา แล้วก็พอดีมีงานวิ่งไปวิ่งไปดูรถต่อด้วย ก็เลยจ้างย้ายเลยค่ะ แต่จริงๆรถใช้งานได้นะคะ ปกติ รถใช้งานได้ปกติ ทุกคนว่าจะถูกใจป๋าเหลาไหม เดี๋ยวต้องรอชมนะคะ เดี๋ยวรอดูรถถึงอู่นะคะป๋าเหลาจะว่าไง สภาพก็เดิมบางนะคะ สวย สวยเลยแหละก็เครื่องดีเกียร์เดิมนะคะ จะลากไป เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะคะ ติดคงติดเครื่องเนาะอยู่ที่อู่เพราะว่าอยู่หน้างานมันแดดแรงมากแล้วก็เมื่อกี้จริงๆก็ติดเครื่องไปแล้วรอบนึง
ครับ
ติดง่ายมากเลย
ไม่มีคนขับกลับ
ไม่มีคนขับ
ยกเลยง่ายดีแบตมันไม่มีด้วย แต่สภาพสวยมากเดิมบางเลย
แบตเขาแบตเขาไม่ให้เราเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อแบตใส่
เดิมบางเลย
โอ้โห เออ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  <laughs>
เดินหน้าไปนะ
เป็นรถของทีมงานที่นี่เขาจัดหาให้นะคะ แดดแรงมากเลยแต่ว่ามีเมฆเหมือนฝนจะตก เสี่ยเบียร์มายืนบังอะไรเนี่ย อู้ นี่ก็เพิ่งจ้างย้ายแบบนี้ครั้งแรกนะคะ เพราะว่า ส่วนมากรถทีมงานเรา มีแต่แบบ รถ สไลด์เนาะ โอ้ มีราคาตัดนะคะ ถ้าพ่อค้าสนใจ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจไปใช้งานนะคะ อยากเก็บสีหรือเปลี่ยนกระบะ หรืออยากแบบจัดทรงหล่อๆ เสี่ยเบียร์จัดให้ได้นะคะ จัดให้ได้ตามต้องการนะคะ รถของเราคือเน้นเครื่องดีคัสซีสวยนะคะ เพราะว่า เอ่อ สภาพเนาะ ภายนงภายนอกพวกอารมณ์อะไรมันเปลี่ยนได้ สีมันก็ทำได้นะคะ แต่ว่าพวกคัสทรงคัสซีอย่างนี้เนาะ มันต้อง ก็ต้องเลือกกันหน่อย โอ้โอ้โอ้ชนไหม อันนี้เป็นเกียร์เดิมนะคะ ไหนดูหน่อยนี้ว่าเขาจะลากไปยังไง เพิ่งจ้างแบบนี้ครั้งแรกอะ่ะ อ๋อ เดี๋ยวพาเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง
ขายไปเมื่อไหร่ ขายเมื่อไหร่ ขายไปแล้ว ขายแล้วเหรอ ขายไปแล้ว
อ๋อ นี่เขาเรียกอะไร เพลาข้างเหรอ เขาต้องถอด
ขายไปแล้วขายไปเมื่อกี้
ต้องถอด
ขายแล้วขายขายขาย ไปหมดแล้วขายขาย
อ๋อ นี่เขาเริ่มยกแล้ว อ๋อ เขายกล้อหน้า เขาลากล้อหลัง ไอเราไม่เคยเห็นไง <laughs> เพราะว่าส่วนมากเราจ้างขึ้นสไลด์เลยนะ
ใช่ไหม
อะไร
เจอกันช่องจอม
ช่องจอมไกลไปอ่ะ
ช่องคลอดได้ไหมล่ะ
โอ้โห ทุกวัน
เสียของหมดรถดีๆไปยกเอา
<laughs> เขาก็จะว่ารถวิ่ง <laughs> รถขับไม่ได้ จริงๆรถขับได้ใช้งานปกตินะคะ
สวยด้วย
เออ สวยด้วย <laughs> แต่ว่าเราไม่มีคนขับรถมาทุกคน มากันสองคนแล้วคือมีงานไปดูรถต่ออีกลานหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องยกแบบนี้แหละ โอ้โห เดี๋ยวถึงอู่แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ ทุกคนจะได้ชมว่าเครื่องดีคัสซีสวยจริงขับใช้งานได้ เดี๋ยวให้ปลาเราขับโชว์นะคะ ก็ นี่นะคะก็จัดการยกกันชนขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางนะคะ โอ้โห
ไปไหมนะ ออกไปได้เปล่าออกได้เปล่า เดี๋ยวไปไหนพี่หน่อยออกหน่อย น้าบอกจิ๊บจิ๊บ ถ่ายต่อเลย
เดี๋ยวออกเดินทางแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โอ้อ้า <laughs>
ต้องถ่ายตรงนี้ได้ไหม
ไปเอาออกดิ
เต็มเลย
<laughs> โอ้โห ย่าดึงค่ะ
หน่อยนึงโอนอีกหน่อยเข้าตาเขา
โอ้โห เอาหญ้าไปด้วยนะ
เฮ้ยเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์คนขับมีเปล่า
ยังไม่มี
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูคลิปหน้านะคะ เจอกันที่อู่ป้าเหลานะคะ บอเบียเซียงกงอีกเช่นเคยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ